คลิปในวันนี้มายืนยันกันอีกทีครับสำหรับการอัปเดตในครั้งหน้าว่าจะไม่ใช่อัปเดตที่ไม่น่าสนใจนะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ อยาก AFK 24 ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง znooze ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน Discord ของ Anime Vanguards กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ อยู่กันในหน้า Announcement ก่อนเลยนะ คือในทุกๆการอัปเดตเดี๋ยวนี้ Anime Vanguards เขาจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการ Developer Q&A นะครับ คือคนที่เข้าไปฟังเนี่ย หรือคนที่ไปทำความแบบว่าจับใจความใน Discord วันที่มีการสอบถามเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับ Developer เนี่ยเขาก็จะเข้ามาตอบให้นะครับ แล้วก็จะฟัง feedback ต่างๆด้วยนะ ว่าจะทำยังไงต่อในอัปเดตต่อไปจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างอะไรสนุกอะไรไม่สนุกก็สามารถที่จะไปคอมเมนต์ได้ ซึ่งเขาเพิ่งจัดวันจันทร์ที่ 21 เมษายนหรือเที่ยงคืนนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นวันนี้แหละณเวลาเที่ยงคืนนะครับ ถ้าใครอยากจะเข้าไปฟังเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปฟังได้นะ หลังจากที่ดูคลิปผมแล้วก็สามารถที่จะรอเที่ยงคืน แล้วกดเข้า Discord Event เข้าไปฟังได้ว่ามันจะมีรายละเอียดอะไรอีกในอนาคต ที่เขาจะขายให้ผู้เล่นนะ แล้วก็จะมีในเรื่องของแบบเราสามารถที่จะไปแนะนำนำเสนอได้ แต่อย่างน้อยก็คือจะต้องแบบภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับ จะประมาณนี้เลย แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะมาแจ้งเตือนก็คือ Lead Developer หรือว่าDeveloper ของคุณไพเซฟนี่แหละ ที่เขาจะชอบแบบมาพิมพ์บอกนู่นบอกนี่รายละเอียดอยู่บ่อยๆนะครับเขาก็จะบอกว่า Dev ฉันแค่อยากจะบอกว่าการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเหมือนจะกลายเป็นอัปเกรดแบบการอัปเดตที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์เกมเลยนะ เขาบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ก็คือขอบคุณทั้งทีมงานและขอบคุณผู้เล่นด้วยแหละ ที่แบบตั้งใจทำกันมาขนาดนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นเรียกได้ว่า คงดีใจกันมากๆแหละ น่าจะประสบความสำเร็จในการทำเกมใน patch ที่เพิ่งอัพเข้ามานะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของ Sneak Peek กันบ้างครับ Sneak Peek ล่าสุดเนี่ยยืนยันชัดเจนนะว่า Shadow นะครับ หลายๆคนเนี่ยคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยได้คอมเมนต์คิดเห็นกันต่างๆนานานะว่าเอ้ยผมอยากจะให้นู่นนี่อยากจะให้นี่ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นอัปเดตเล็กๆ ที่แบบอาจจะเป็น Shadow อาจจะไม่ใช่มาเป็น patch หลักแต่ไปมาไม่ใช่ครับ มาทั้งด่าน มาทั้งตัว และมาทั้งพวกพ้องครับ น้องเดลต้ามาแล้ว แปลว่ามีสิทธิ์ที่จะมามากกว่า1 unit แน่นอน ตอนแรกผมแค่คิดว่าหรือ Shadow จะมาเป็นเหมือนอารมณ์แบบฟรีเลนอ่ะก็มาตัวเดียว ไม่ได้แบบสตาร์กจะมา หรืออะไรมากมายจะมา แต่กลายเป็นว่าไม่ใช่ครับ patch นี้น่าจะเป็น patch ของ Shadow ซึ่งมันเป็นอัปเดตย่อยนะทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิด แปลว่า Shadow เนี่ยไม่ใช่ตัวชั้นแบบไม่ใช่ตัวหอคอย 50 หรือเปล่า อาจจะเป็นตัวบอสอีเวนต์หรือเป็นอีเวนต์อื่นๆอีกหรือเปล่า ซึ่งผมไม่ได้คาดการณ์นะว่ามันจะต้องเป็นอีเวนต์ใหม่ เพราะว่าตอนนี้โหมดในเกมมันเยอะมากๆแล้ว แล้วสังเกตดูว่ามันมีเลข1ด้วย แปลว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็น mechanic อะไรใหม่อีกหรือเปล่า ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยทางทีมงานของ Anime Vanguards มันจะขยันเกินไปหรือเปล่า อันนี้ผมตั้งคำถามเยอะมากนะ เพราะว่าผมเนี่ยสามารถเพื่อนๆไปคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างได้ว่า เฮ้ย มันจะไอ้นี่กันเกินไปหรือเปล่า คือขยันเกินไป มันไม่ได้แบบใช้ loop เดิม ไม่ใช่แบบใช้ดันใช้บอสอีเวนต์ใช้อะไรที่มันมีอยู่ มันจะมาเป็นอะไรใหม่ๆอีกแล้วหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ยินดีด้วยยินดีด้วยแล้วก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องขององค์กร Shadow Garden หรือเรื่องของพี่เทพเบียวเทพเงาหรือซิดคาเกโนนั่นเอง แปลว่าก็มีสิทธิ์ที่จะมามันไม่มีสิทธิ์หรอกมันมาทั้งคู่แหละนะครับ มันมาทั้งคู่แหละหรือจะเป็นแบบ unit แบบเบจิโต้ที่มันจะเรียกลูกน้องออกมา แล้วเป็น unit ตัวเดียว ถ้าอย่างนั้นมันก็จะกลายเป็น unit แบบ1 unit เหมือนเดิม แต่ผมอะรู้สึกว่ามันมาด่านแบบนี้ด้วย มันมีทั้งด่านมีทั้ง unit แปลว่ามันเป็นอัปเดตย่อยที่สำหรับเรื่องของเทพเงาเท่านั้นเลยนะ มันก็แบบคิดไปต่างๆนานาได้ หลายๆคนบอกอาจเป็นตัวตู้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้า Sneak Peek ตัวนี้ คืออันนี้ด่านแบบด่านของในเรื่องแน่นอนนะครับ แล้วก็ซิดคาเกโนมาแน่นอน อันนี้ไม่มีฮูดด้วยนะ แล้วก็ทีมงานเขามาอีก ก็แปลว่ามีสิทธิ์ที่จะมาเพิ่มเติมอีกนะครับสำหรับ ตัวละครต่างๆในการ์ตูนเรื่องนี้ ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันละกันมันมีให้ดูแค่นี้ผมก็ยังมั่นใจอะไรไม่ได้เยอะ นะแล้วก็ถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับว่าเนี่ยคืนนี้เที่ยงคืนเนี่ยผมก็อาจจะไปฟังนะแต่ผมนอนไวผมก็อาจจะไม่ได้เข้าไปฟังแต่ถ้าน้องๆคนไหนหรืออะไรยังไงเนี่ย ไปฟังรายละเอียดเกี่ยวกับอัปเดต 5.0 เตรียมตัวก่อนที่จะขึ้น 5.5 เนี่ยก่อนที่เขาจะไปถามว่าเฮ้ยสงสัยอะไรสามารถไปถามอะไรเขาได้เนี่ยใครไปถามอะไรมาก็สามารถคอมเมนต์มาให้เพื่อนๆอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนตัวผมก็จะเข้าไปอ่านคอมเมนต์อยู่เหมือนกันนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ทุกคนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย